สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ครับ บอสเออยากจะบอกว่ากลับมาจากอีเวนท์ที่ซีซั่นแฟชั่นมอลล์ก็หลับไปตื่นหนึ่งตื่นขึ้นมาก็ได้เวลาตกใจช็อกจริงๆคุณ สภาพห้องจะเป็นอย่างที่เห็นต่อไปนี้ครับ ทรัพย์สินถูก แวบๆแวบๆแล้วใช่ไหมคุณ สภาพทรัพย์สินถูกรื้อค้นแล้วก็กระจุยกระจายเต็มห้องไปหมดเลยนะ อย่าดูสภาพบอสนะ ให้ดูห้องแต่สิ่งที่จะให้ดูกว่านั้นเมื่อกี้แวบๆไปแล้วไม่ใช่ผีพายหรือตานีที่ไหนคุณ สองสาวของเราเขา fitting ชุดงานวันศุกร์นี้เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า
Hi ลูกกอล์ฟครับ
ครับเหรอวะ
ลูกกอล์ฟค่ะ อีกคนนึง อีกคนนึง
นางงามจากเอธิโอเปียค่ะ
สวัสดีค่ะเบิร์ดค่ะ เฮ้ยอ้วนมากเลยอ่ะ
มาครั้งนี้อาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะ เพราะพวกเราเนี่ย
เออ
จะไปงานอะไรนะ
ไปงานประกวดมิสควีนที่เดฟผับพัทยาค่ะคุณ
ใช่แล้ว
บอยเจนแล้วก็
ไปในนาม Boy Gen Society พิธีกรทั้งเราทั้ง5คนไปหมดเลย
ใช่ อยากจะบอกว่าวันศุกร์เราไปงานนะครับ แล้วก็รวมถึงเราไปถ่าย BOY GENT Society on the Way ที่พัทยากันด้วย ซึ่งจะได้ชมกันในคืนวันเสาร์นะ ก็ติดตามกันด้วยว่าสองสาวเกิดอะไรขึ้นถึงได้แต่งหญิงกันนะจ๊ะ แล้วก็พิธีกรที่เหลืออีก 3 คนจะเป็นไงกันบ้างก็ นะ ไว้ไปดูกันวันเสาร์แล้วกันนะจ๊ะใน Boy Gen Society เสาร์นี้นะครับ ตอนนี้อย่าดูสภาพบอสเอเลยไม่ไหวแล้วหนังหน้าสด แล้วก็เพิ่งตื่นสดๆ มาพร้อมกับความตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนะคุณ ก็ลาไปด้วยภาพนี้แล้วกัน อย่าไปฝันร้ายนะจ๊ะ